ทีนี้ท่านผู้ชมครับไปดูพรรครวมไทยสร้างชาติกันหน่อยที่ก็มีประเด็นที่บางพรรคการเมืองเนี่ยโจมตีรวมไทยสร้างชาติว่าเป็นพรรคที่ไปตกปลาในบ่อเพื่อนนะฮะไปดูดไปดึงคนจากพรรคอื่นที่อยู่ในฝ่ายในขั้วเดียวกันเนี่ยมาเป็นสมาชิกพรรคของตัวเองเนี่ยนะครับประเด็นนี้ทางเลขาธิการของรวมไทยสร้างชาติอย่างคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ก็ออกมาตอบโต้นะฮะบอกว่าเรื่องนี้จริงๆไม่จำเป็นต้องไปตอบโต้นะเพราะการขับเคลื่อนของพรรคเป็นคำตอบในตัวแล้วว่ารวมไทยสร้างชาติไม่ใช่พรรคเฉพาะกิจแต่ขับเคลื่อนด้วยอุดมการณ์แนวทางที่ชัดเจนเพื่อมุ่งสู่ความเป็นสถาบันการเมืองหลักของประเทศเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนและประเทศชาตินะฮะทั้งปัจจุบันและในอนาคตแล้วก็เชื่อมั่นในตัวพลเอกประยุทธ์นะฮะการทำงานการเมืองคุณเอกนัฏก็บอกควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่ควรมาสร้างวาทกรรมใส่ร้ายคนอื่นที่ผ่านมาพรรคไม่เคยตอบโต้มุ่งมาทำงานเพื่อประชาชนคิดออกแบบนโยบายที่ให้ประชาชนเนี่ยได้ประโยชน์มากที่สุดส่งเสริมให้คนของพรรครับฟังปัญหาทำงานให้หนักเพื่อสู้กับปัญหาของประชาชนจึงไม่มีเวลามาสร้างวาทกรรมตอบโต้ใครครับ
แล้วประเด็นนี้เองเนี่ยนะครับก็คือจริงๆถ้าไปดูเนี่ยเหมือนกับว่าคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเหมือนออกมาให้สัมภาษณ์ในเชิงลักษณะว่ามีพรรคหนึ่งเนี่ยจ้องที่จะตกปลาในบ่อเพื่อน
ครับ
เนี่ยนะครับก็ร้อนถึงฝั่งของรวมไทยสร้างชาติเลยแล้วครับถึงออกมาชี้แจงกันแล้วหนึ่งในนั้นที่ออกมาชี้แจงแล้วก็พูดถึงประเด็นนี้ที่โต้กลับไปถ้าฟังเนี่ยก็ค่อนข้างแรงพอสมควรเหมือนกันเนี่ยนะครับก็คือคุณไตรรงค์สุวรรณคีรีรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติบอกว่าไอ้ประเด็นที่บอกว่าไปจ้องตกปลาในบ่อเพื่อนเนี่ยมันมี2เรื่องนะหนึ่งคือมีพรรคการเมืองที่พยายามจะไปตกลงกับสมาชิกของพรรคอื่นโดยระบุว่าจะให้เงินให้ทอง
ครับ
กับอีกประเด็นหนึ่งครับว่ามันมีบางพรรคที่กลัวสมาชิกจะออกก็เลยยัดเงินประมาณว่าอย่าออกนะเดี๋ยวจะให้เงินทางโน้นเท่านี้เท่านั้นแบบนี้ต่างหากที่เรียกว่าตกปลาในบ่อตัวเองทีนี้เมื่อถามว่ามันมีการระบุนะครับว่าคุณไตรรงค์เนี่ยไปดึงสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์มาอยู่กับรวมไทยสร้างชาติคุณไตรรงค์ถึงขั้นบอกว่าคนที่มาจากประชาธิปัตย์เนี่ยก็เหมือนกับคุณไตรรงค์อยากจะถามว่าใครจะมาตกตัวเขาได้ แค่คันเบ็ด มาถึงเนี่ยก็ถูกเตะก้านคอแล้วยังไม่ต้องทันตกเลยคนที่ออกจากพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ต้องไปถามเขาดูว่าทำไมเขาถึงออกเพราะอะไรเพราะพรรคประชาธิปัตย์ไม่สามารถรักษาอุดมการณ์เดิมเอาไว้ได้แล้วตั้งแต่หม่อมราชวงศ์เสรีปราโมชเสียชีวิตอุดมการณ์ก็อ่อนเรื่อยมาสังเกตมาโดยตลอดแล้วคนที่อยู่ก็ไม่ได้มีการรักษาอุดมการณ์เมื่อก่อนเนี่ยนะครับพรรคประชาธิปัตย์เลือกกรรมการบริหารไม่เคยซื้อเสียงแต่ระยะหลังเนี่ยซื้อกันคนละแสนสองแสนได้ข่าวว่ายัดเงินบางคนเนี่ยไปจนถึงหลักล้าน คนอย่างผมเนี่ยจะอยู่ได้อย่างไร ถ้าพรรคตกต่ำถึงขนาดนี้ ซึ่งก็ยังยืนยันด้วยครับว่าคนที่ย้ายมาเนี่ยเขามาเอง ไม่ได้ไปตกมาจากใครเนี่ยนะครับจะไปตกคนเขาได้อย่างไร แต่ละคนเนี่ยมีเงินทั้งนั้น แล้วมีการยกชื่อยกตัวอย่างด้วยนะครับ อย่างชื่อของคุณชุมพลกาญจนะด้วยว่ามีเงินโอ้เป็นหลักพันล้านจะไปตกเขาได้ยังไงเขามาเอง แล้วเป็นการเจรจาแล้วที่สำคัญเนี่ยคุณไตรรงค์เองเปิดแผลด้วยนะครับ เรื่องของประเด็นการซื้อเสียงกันในการเลือกกรรมการบริหารพรรคทีนี้พอมันมีประเด็นนี้ขึ้นมาคนในพรรคเองเขาก็อึดอัด
ครับ
เขาก็ไม่อยากจะอยู่เนี่ยนะครับเพราะว่ามองว่าพรรคไม่เหมือนเดิม
ทีนี้มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะฝั่งของประชาธิปัตย์ว่าตอบโต้ยังไงจริงๆหลายคนก็มีการออกมาตอบโต้ไปยังฝั่งคุณไตรรงค์นะครับรวมไปถึงคนนี้คุณชัยชนะเดชเดโชนะครับสสนครศรีธรรมราชแล้วก็รองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ บอกอย่างนี้ฮะว่านึกไม่ถึงว่าคุณไตรรงค์ที่เคยถูกยกย่องว่าเป็นนักการเมืองคุณภาพจะทำตัวเข้าทำนองให้ร้ายบ้านเก่าเพื่อเอาใจบ้านใหม่หลังย้ายพรรคไปอยู่รวมไทยสร้างชาติพอถูกหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ระบุว่ามีพรรคที่ตกปลาในบ่อเพื่อนคุณไตรรงค์ถึงขั้นตะบะแตกแสดงพฤติกรรมให้พรรคเดิมเลวร้ายหวังให้ประชาชนสงสารและเลือกกลับสภาอีกครั้งครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่เหมือนกับโต้ตอบกันไปมาเนี่ยนะครับในมุมของสองพรรคการเมืองที่ถ้ามองไปในเชิงลึกเองเขาก็ร่วมรัฐบาลกันอยู่นะถ้าเกิดแบบไม่นับรวมไทยสร้างชาตินะ
ครับ แล้วคนก็จริงๆก็คุ้นเคยกันทั้งนั้น
ใช่ใช่เนี่ยนะ
ครับ